เริ่มเซต2นะครับ เต้ยเสิร์ฟ โอ้โหแปะลงไปเรียบร้อยแล้ว เลิศนำ 1-0 ครับเซต2เซตแรก เป็นฝ่ายพ่ายไปนะครับ เอาแล้ว สงสัยแก้เกมมาดี นำไปแล้ว 2-0 3-0ครับพี่เลิศกับต่อนะ โหสวยมากวันนี้ 4-0ครับขอเวลานอกไหมครับขอบคุณครับ ยาวแล้ว 4-0 หรือมันเป็นที่ฝั่งครับโอ้โหทำอะไรก็ดีไปหมด 5-0 แบตขอเวลานอกไม่ได้นะต้องรอ11แต้ม ยาวทั้งคู่ครับฝั่งนี้ได้ยาว โอ้สวยมากนี่โอ้ยเห็นแล้วลงแน่นอนครับ 1-5ครับเต้ยตามมาติดๆครับ ไม่ติดเท่าไหร่แล้ว เอาแล้วหมดโปรซะแล้ว 2-5ต่อนำอยู่ครับ ฮะ เอา 7-1นะ โทษแล้วคราวนี้นำนี่หว่า 7-1 2-7ครับสวัสดีพอครับ สอบติดมามันมาแล้ว สอบติดแล้วไม่สนใจเลยเลยครับ 8-2ครับเลิศแต่ต่อนำครับ โอ้ยกดฝัง กดคุ้ม 9-2ครับ ไปดูย้อนหลังได้นะครับคืนนี้ครับบันทึกเทปไว้ให้แล้ว กระชากแรงมากครับคือต่อนะฮะ ดูนี้ต่อต้องหยอดแน่ๆครับ พอดักคอก็หยอดเลย ต่อแตะหยอดโอ้โห ลูกเก่ง 10-2ดีครับนักกีฬาช่วยนับด้วย เอาแล้วครับหงายหลังมาเลยครับแต่ว่าเรียกหงายเงิบครับ11-2 ผมจะนอกรอบแล้วนะครับ นับแต้มรวมครับ2เซตใครชนะ เฮ้ยหยอดอยู่ได้หยอดอยู่ได้ดีขึ้นตบไปเลย2ไม่เท่าครับ แต่ว่าเรียกว่า2ไม่เท่า หรือ2ด้วย ออกไหมครับ เอาแล้วเริ่มแล้ว3นี่นะครับตอนนี้3-12 3ไม่เท่าแล้วตอนนี้ครับโอ้ค่อนข้างห่างครับแต้มจะกลับมาได้แล้วครับ ออกครับตรงนี้ครับ4-13นำอยู่9แต้มตรงฝังแล้วออกแล้วครับเริ่มมาลดหายใจหน่อยๆแล้วครับ5-13เราเปลี่ยนลูกเลยครับ นักกีฬาจริงจังมากครับเอาใหม่หรือเก่าครับหรือน็อก เอาน็อกก็ได้ครับจะจบแล้วครับห่างแล้ว
สวัสดีค่ะ เอาเปล่าเราให้ยืม
ได้เท่าไหร่ก็ 5-13ครับตอนนี้
ให้ไปเลย ให้เลยให้เป็นของขวัญ
เอาละครับหลังจากเปลี่ยนลูกดึงเวลานิดหน่อยครับเมื่อ5-13เป็นแผลนะครับออกไม่พ้นอยู่ดีครับ14-5ครับโอ้โหแต่นอกรอบแล้วครับ เป็นไปได้ยังไงครับเซตแรกชนะเซตหลังขาดลอย
ป่านาวิน
บอลจะออกนะครับ
ป่านาวินมาปะ
จะบอกว่าจะออก6-14ครับ ออกครับออก ต่อหน้าต่อตากรรมการ15-6เต็มข้อตรงนี้ผมว่าแล้วไม่รอดครับ 6ไม่เท่าครับเอาแล้วจะทันไหมแต่ดูแล้วไม่น่าทันนะครับ7-16ครับ ได้ทำอะไรครับ โยนเข้า เรียกโยนเข้า ท่าเสือหรือท่าอะไรครับเนี่ย7ไม่เท่า ต้องไปฝึกจริงก่อนเลยฮะ8ครับ18แล้วนะ18อีก3แต้ม โอ้กลางพอดีครับ กลางนี้18 8ไม่เท่าครับโอ้โห ยังห่างอยู่ครับ ยังมีลุ้นอยู่นิดๆครับ ไม่เหลือเลยตรงนี้ เอาออกแล้วออกครับ9-18เอาคืนครับเอาคืน9ไม่เท่าครับ โอ้โหสวยมากครับเขาไก่อะ เฮ้ย20-19เอ้ย10-19ครับ เอาแล้ว unforced error แต้มเดียวเกม10ไม่เท่า โอ้หยอดตรงนี้ ไม่เหลือ ชนะไปนะครับเสมอกันไป1-1เซต21-10แต่จริงต้องคิดแต้มนะแต้มเลย
เสมอลงเซต3เลย